ค่ะ
นี่นางตั๊กเรา
ยังเริ่มยัง
มาจีมา
เริ่มยัง
ตรงนี้
จีกูไม่เต้นแล้วนะ
เออเดี๋ยวน้องมันทำให้เต้นเองแหละ
ค่ะ
เต้นน่ารัก
ตอนนี้เรามามอบของขวัญนะ
น้องมานี่น้องมานี่
เดียว
เต้นแบบ
สวัสดีปีใหม่คุณแม่
คุณแม่อายุยืน
เดี๋ยวปิดหน้าวางวาง
มีขนมด้วยนะคะขนมด้วยค่ะ
ขนมด้วยค่ะรับขนมหน่อยค่ะ
แข็งแรงแข็งแรง
ขอพรค่ะ
ขนมไว้ให้ทานแทนความ
ขอพรค่ะ
ขอพร
ค่ะ
ขอพรให้ลูกๆ
แล้วขอต้องให้พรวางตรงนี้ได้
ให้พรให้พร
วางได้วางได้อ่ะรับพร
พร
ขอให้
ขอให้ลูก
แม่มีการนำเลยนะ
ขอให้ลูก
มีการน
ทั้งหมดนี่อยู่ความเป็นสุขชุ่มเย็นนะคะ ใจนะคะ
ค่ะ
รวยร่ำรวยทุกคนนะ
จ้า
คะ
แม่ขอสามตัวตรงหน่อยขอขอใบหวยหน่อย
สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่นานๆนะคะ
ปีหน้า
แม่เท่าไหร่คะ
จำได้
เลขมากของเพื่อนเลยอ่ะ
ยังไม่เต็มดีค่ะแต่ไก่จะเต็มนะคะ
จะเป็นดีนี่ปีที่แล้วกราบเอ็ดกับจำก็ไม่ได้ปีนี้กราบสองแล้ว
การสองเด็ก
ปีหน้าแม่จะอาเท่าไหร่อ่ะ
ไม่
ปีหน้าแม่เท่าไหร่
สองสาม
ปีหน้า
ปีหน้าแม่จะอายุเท่าไหร่
ปีหน้าเก้าสาม
เก่ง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 ยังบวกเลขเก่งนะ
แจกไพ่
เก่งเขาเก่งอุ้ยแข็งแรงกราบสองอ่ะเก้าสิบ
เดินเหินสะดวก
ความจำดีแม่เดี๋ยวเราเล่นป๊อกเด้งกันแป๊บ
จำดีไม่เดินสะดวกอ่ะ
กินไข่เยอะไง
ขาเนี่ย
เดินเหินสะดวก
ไหนละเป็ด
เรายังเจ็บขา
เนี่ย
สงสัยเนี่ยแม่แม่แข็งแรงเนี่ยต้องมีเคล็ดลับในการกิน
เดี๋ยวน้องจะเป็นอย่างเงี้ย
ไข่เลี้ยง
กินไข่วันกินไข่วัน
ยังไปวัด
โอ๊ะโอ๊ะ
ยังไปวัดทำบุญไปเอง
ถ้าเขาทำให้เต้นน่ะดี
ไอ้แจ๊บนะ
อันนี้ยังถ่ายอยู่
เต้นหน้ากล้องด้วยเหรอ
ถ่ายอยู่
ไปเอง
เดี๋ยวน้องทำเต้นกัน
เต้นไม่ออก
เมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
สวยจริงนะ
วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
นี่นี่นี่
ดูรวยดีแต่วันนี้รวยกว่าเมื่อวาน
หมางง
หมาตกใจ
ได้ได้ได้เดี๋ยวก็ไม่เอาเก่งทำไม
อ้าว
อ้าว
เก่งเดื
เอาเอาไม่
อน
ไม่
แสดงมาได้แสดงมาได้แสดงมาได้
เรื่องทุกข์กรรมวายกรรมขอให้เป็นขอให้
แล้ว
เพื่อสามัคคีเอ่ย
ยังไม่จบ
ไป
ตายลำ
เจ๋วเลย
ไม่เรื่องคอไม่สอนไม่เป็นไม่สอนไม่สอน
ไม่สอนเลย
สอน
ไม่สอน
ร้อยเกิน
หน้าสองคน
ได้ไรสักอย่าง
ยอมนะยอมให้ขโมยยอมยอมยอม
แต่เขาเก่งกันเนี่ยเขาเก่งเลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดไข่ดก
ไข่ดกไข่ดกแม่เขาไม่สอนอะไรเลยไม่สอนอะไรเลยตบมือก็ไม่ถูกจังหวะ
ไก่เลี้ยงเป็ดก็ต้องเป็ดอาบน้ำในคลองปลาก็ต้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปูปลา
กาบกาบกาบเห็นไหมเห็นไหมแม่ชอบเห็นไหม
เดี๋ยวดึก
ไก่ไข่เดี๋ยวก็ช้างมามือตรงนี้
แม่ไปแล้ว
แม่ไปแล้ว
ดีค่ะ
เขาเก่งกัน
ขอแม่
ไปเร็วแม่เขาก็ชราหมดแล้ว
ไปเลยไปเลย
ไปเร็วไม่ใช่ไม่ไม่ไม่
ไปด้วยไหม
ให้แต่หมื่นปีเดี๋ยวไปปีหน้าปีหน้าทำอะไรแล้วไปได้ไม่ไม่บอกตรงนะเมื่อเช้าจะไปแล้วนะ
เว้ยเหรอ
ไปหาหมอพาไปหาหมอ
ปีหน้า
ปีหน้าปีหน้านะ
ไม่ไม่หมอ
แม่
แต่เขา
แม่แม่ใครนะแม่เฟื่องฟ้านะ
แข็งแรงใช่ไม่ตอนแรกหมอเขานัดมาวันอาทิตย์นะแล้วก็เพิ่งเลื่อนเขาโทรมาบอกให้ไปวันนี้ตอนนัดนัดกับจิ๋มว่าจะไป
พวกนี้บอกปีนี้ไม่มีไข่เอาเป็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปเอาไก่เลยไปจับเอาจับเอาเลย
เป็ดเป็ดเป็ดกำลังตัว
โอ้ยซีกันวันนั้นจะไปงานงานอะไรงานอะไรงานอะไรงานดำ
แม่
แม่จ๋ากรุณายิ้มสวยๆนะคะ
ห้าคนน่ะ
ยิ้มหวาน
ห้าคนน่ะ
ห้าคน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 
ป้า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 
น้ำนะ
รีบรีบเดี๋ยวบ้านเซ็ง
กลับแล้ว
เก็บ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 
ระบบเลือดใน